ครับอธิษฐานแผ่บุญตลอดชีวิต
ถูก
ทำไมเราต้องอธิษฐานแบบนี้ครับ
อ้าวเวลาเราไปที่ไหนโมทนาบุญที่ไหนนะ จิตมันสว่างเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
วิญญาณ น้อมมาที่เราถ้าเราไม่ให้มันจะมาไหมมันจะไปไหมไม่ไป อย่างเราไปหยอดตู้เนี่ยสว่างแล้ว วิญญาณเห็นมันก็โมทนาสาธุ
ครับ
ไม่ไปฮะ
บางครั้งเราทำบุญแต่เราลืมแผ่ลืมบอกกล่าว
ไม่ไป
ครับ
มันน้อมมามันไม่ไป
ครับ
เพราะเราไม่ให้
ยังไม่อนุญาต
ถูก
แต่ถ้าเราอธิษฐานแผ่บุญตลอดชีวิตมันก็อัตโนมัตินะครับ
ไปที่ไหนเราก็จะมีพวกเพิ่มขึ้น
ครับ
หลวงพ่อท่านสอนชัดเจนนะ ท่านสอนหลวงตาว่าไงรู้ป่ะ ท่านบอกในชาตินี้ ถ้าเองจะสร้างบารมีกับ เรื่องของทานเนี่ยเรื่องของการสร้างวัตถุ เองสร้างให้เต็มแผ่นดินก็ตามท่านบอก ได้เท่าไหร่รู้ป่ะ
ครับ
2,000 กว่าปี แต่ถ้าเองไปไหนนะเองนึกถึงข้าเองแผ่ให้โลกวิญญาณ แผ่ให้มนุษย์ เน้นเรื่องแผ่ทั้งหมดสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปไหนก็แผ่เวลาแผ่กับกรรมพระนึกถึงข้า พลังงานข้าก็มาที่เองแล้วก็ไปที่เป้าหมายที่เองไปนะ เขาจะได้รับบุญ เขาจะได้เปลี่ยนภูมิอะไรประมาณนั้นชีวิตเองเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้นะเองมีเพื่อนเท่าไหร่เท่าไหร่ ประมาณไม่ได้ทั้งหมด ประมาณไม่ได้แล้ว มี